อ่ะมาครับทุกคนครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ของผู้พันก๊อฟครับใครเพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมฝากกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของผมด้วยนะครับก็มาอยู่กับ Lucky Time รอบเที่ยงนะครับของเอ่อชิปสมิธนะครับเดี๋ยวเราไปดูในกลุ่มกันหน่อยนะครับว่าลักษณะของกลุ่มเป็นยังไงนะครับก็ในกลุ่มก็จะประมาณนี้เพื่อนๆครับนะก็มีเพื่อนๆมารีวิวให้ดูเยอะแยะมากมายเพื่อนครับว่ามีเกมอะไรกันบ้างเกมไหนแตกบ้างนะครับบอกเทคนิคและวิธีการเล่นอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนครับเออนะถ้าใครไม่อยากพลาดกลุ่มดีๆแบบนี้เพื่อนๆครับไปดูได้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะเออผมปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับรับชมเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นเกมวัวกระโดดของเราดีกว่านะครับวัวดีดวัวดีดเพื่อน Fortune Ox <laughs> ก็ทุนที่เอาเข้ามานะครับเป็นทุน ห้าร้อยนะครับ เราต้องใช้สูตรเดิมเลยครับ auto สิบ แล้วก็เทอร์โบ แล้วถ้าหมดแล้วก็ไปกดต่อ auto สามสิบเทอร์โบ นะครับ แบบนี้ เข้าใจไหม เดี๋ยวเล่นให้ดูด้วยกันดูนะดูนะ นี่ครับเมื่อกี้สิบหมุนรอบลงหมดไปแล้วนะครับทีนี้เราก็ไปกด auto นะสามสิบรอบเพราะว่าเรา กดเทอร์โบทิ้งไว้แล้วนะครับเทอร์โบเราไม่ต้องไปปรับอะไรมานะเรากดทิ้งไว้เลยนะครับให้มันไหลลงมาเรื่อยๆนะครับรู้สึกว่าการกดเทอร์โบวัวจะกระโดดดีกว่าการกดปกตินะครับ โอ้ยเหี้ยมึงเบ่งอีกแล้ว นะ เบรกติดติดโอ้โหเห็นไหมเพื่อนบอกแล้วนะครับ มาสวยๆมาสวยๆ เออผมก็ยังย้ำวิธีการเล่นแบบนี้นะครับก็ บอกไว้เลยนะมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ในกรณีที่เกมมันเกิดการอัปเดตหรือว่ามัน มันปิดปรับปรุงไปอะไรประมาณนี้ครับเทคนิคก็ต้องเอามาใช้ใหม่ไอ้ใช่ใช่ติดส้ม นะครับ เทคนิคและสูตรวิธีการเล่นมีเป็นร้อยเป็นพันเพื่อนๆครับเพราะฉะนั้นเวลาจะหยิบจับอะไรมาใช้นะครับต้องให้เหมาะกับเกมที่เราเอามาเล่นด้วยนะครับ อ่าได้อยู่ครับตรงนี้หยก หยอกแยก หนึ่งร้อย บางที เราเลือกผิดนะครับเราไม่รู้ว่าเราจะเล่นยังไงใช่ไหมเราเป็นมือใหม่หัดขับอะไรประมาณนี้เพื่อนๆครับพอเรามาเล่นปุ๊บเราเสียเราก็เกิดการท้อนะเพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่จะเล่นอะไรก็ตามโอ้โหโดดอีกแล้วอะ กรุณานะครับ เข้ามาทักหาผมก่อนก็ได้นะถามเทคนิควิธีการนะครับว่าเวลาผมเล่นผมเล่นยังไงนะ ก็ติดต่อผมได้ยังไงเพื่อนๆครับไปดูได้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปอ่ะ คูณสิบไปก่อนเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สวยๆ นี่ถ้ากระโดดดีๆหน่อยนะติดพวกหยกพวกอะไรนะ บอกเลยว่าแพงนะครับ แพงแล้วก็ ปั้งเดียวเลิกได้เลยนะครับสำหรับเกมวัวทองวัวทองหนูทองเอ่อไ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 อเสือ Fortune Tiger หรือเปล่า ใช่ไหมเนี่ยต้องติดพวกหยกอะไรแบบนี้นะครับ มันถึงจะคุ้มค่าต่อการลงทุนนะครับ โอ้ยเหี้ยเบ่งจังมึงเบ่งเป็นซุปเปอร์ไซย่าร่างสองเลยสัตว์ ไปต่อนะครับหมดแล้ว ทีนี้เราก็ ไป นี่ครับสลับนะครับสลับระหว่างสิบหมุนกับสามสิบหมุนนะ รอบแรกหมุนสิบก่อนนะครับกด auto turbo นะครับรอบที่สอง กดเป็นสามสิบนะครับก็กด auto turbo เหมือนเดิมนะ แล้วก็ถ้ากด ถ้าเกิดว่าสามสิบรอบหมดไปเลยอ้าวโดดอีกแล้วครับ สามสิบรอบหมดไปใช่ไหมก็ย้อนกลับมาเป็นสิบเหมือนเดิมนะครับคือเหมือนกับเรา เราเปลี่ยนรูปแบบการเล่น นะครับถ้าเรายิ่งเปลี่ยน การคำนวณของเกมก็จะยิ่งเปลี่ยนนะครับฟีเจอร์ต่างๆก็จะออกมาที่มันไม่เหมือนเดิม อ่าดอกนี้ หนึ่งพันดีโอเค แม่งเอ้ย เรื่องเวลามันได้นะมันก็จะได้ตัวประมาณนี้ครับกลางๆนะไอ้หยกไอ้หีบสมบัติอะไรของมันอ่ะไม่ค่อยได้นะครับไม่ได้ก็บ้างตัวสองตัว บางทีเราก็อยากได้เหมือนกันนะ แม่งแต่วัวไม่ให้วะ สัตว์จริง หนึ่งพันครับ ทุนเราห้าร้อยเนี่ยถ้าเกิดว่า ทุกคนใช้แล้วมันได้ผลนะครับได้มาประมาณนี้ก็สามารถที่จะเลิกได้แล้วนะครับ เนาะผมไม่ได้ฝืนให้ทุกคนเล่นต่อยาวๆเพื่อที่จะแบบ อยากได้กำไรเยอะเกินนะครับบางทีมัน มันเยอะมากไปนะครับเราหวังมากไปอ่ะหวังจะเอากำไรเยอะมากไปมันมันกลับไม่ได้นะครับจะเสียใจเอาเปล่าๆนะ เพราะฉะนั้นนะครับ สติสำคัญที่สุดมั้งครับ ได้กำไรแล้วเลิกนะครับได้กำไรแล้วถอนไม่ว่าจะเป็นกำไรเกินหนึ่งเท่าไปสักเท่าไหร่มั้งครับนะผมยัง แนะนำคำเดิมนะครับเอาอีกแล้วมั้งครับโอ้โหไอ้เหี้ยมึงเป่งซุปเปอร์ไซย่าจนจนติดนะคิดดู <laughs> นะครับผมยังแนะนำเหมือนเดิมนะว่า คุณเล่น ได้กำไรเกินหนึ่งเท่าขึ้นไป ให้เลิก นะครับ มาตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัวนี้แหละที่ต้องการเพื่อนๆครับ ไอ้เหี้ยพ่อมันขาดช่องเดียว โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยไม่สุดว่ะขาดช่องเดียวเพื่อนๆครับ อย่าเสียดายจังนานๆจะติดสักทีนึงนะครับ แล้วแม่งดูลงมาดิ ขาดวายหรือว่าสัญลักษณ์ตัวมันเองอะแค่ช่องสุดท้ายนะครับ โอ้โหอะไรมันจะขนาดนี้เพื่อน แม่ม ไปต่อนะ อย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุดยัง ยังไม่พอยังไม่พอ บอกคนอื่นได้นะแต่ตัวเองนี่หยุดไม่เคยได้เลย <laughs> นะครับ ยัง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับนะรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับสำหรับใครที่ มีโอกาสที่จะเดือดร้อนหรือว่าลำบากจากการเล่นเกมสล็อตนะครับเกมสล็อตเป็นเกมพนันเพื่อนๆครับมีโอกาสที่จะได้และจะเสียเพราะฉะนั้น อย่าเอาทุนที่สร้างความเดือดร้อนกับชีวิตประจำวันของท่านนะครับอย่าเอาเงินร้อนมาใช้ให้เอาเงินที่เย็นมาใช้เหมือนกันไม่ใช่มึงเอาเงินไปแช่ตู้เย็นแล้วมึงเอามาใช้นะไอสัตว์ เดี๋ยวมึงก็สีถนนชัยเกินไปอีกนะครับ <laughs> โดดไม่โดดครับเบ่งเบ่งพลังอย่างเดียวมึงเบ่งจนขี้จะแตกเลยครับไอ้วัว เบ่งอีกแล้วติดไม่ติดอีกแล้วครับ เออมา เบ่งติด เนี่ยมันมันเคยมีคนบอกนะว่าถ้ามันเบ่งเกินสามครั้งนะครับ มันจะเข้าฟรีสปิน ไม่รู้จริงไม่จริงนะเขาก็บอกมาอย่างนี้เหมือนกัน <laughs> เออเอาดิ อีเบ่งไปสี่รอบเลยครับไม่เป็นไรยังได้หยกครับ โอ้ยเหี้ยแพงโคตรๆเลยแม่งเบ็ด เบ็ดสามสิบแพงมากหนึ่งพันห้าร้อย ซาด โอ้โหมึงจะเบ่งอะไรนักหนาวะ มันเบ่งตลอดนะครับแต่มันไม่เข้าดูเด อืมแตกนอกอย่างเดียวเลย ไม่หกร้อยครับ ติดสักทีเถอะนะกูจะได้เลิกไอ้ไอ้วัวไอ้ไอ้ไอ้เจ้าแม่ โอ้โหมันเบ่งเยอะมากนะครับดูมันเบ่งดิ แต่มันไม่เข้าไงไม่เป็นครับมาหมดสามหมุนนี้ผมขออนุญาตแล้วกันนะครับ โอ้โห น่าจะต้องยอมต่อต่อติดติดเออโอ้ย กูลุ้นกันมาสิบนาทีไอ้ยี่พ่อมันมึงเบ่งไม่รู้กี่สิบรอบ แม่เอ้ยส้มไม่เอาครับขอตัวแพงหน่อยแล้วกัน นะ นะจ๊ะ พี่วัวจ๋า ประทัดไม่เอาประทัดไม่เอาประทัดตัวถูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาเออสวยมาก เออตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตรงมาเลยตรงมาหนักๆหน่อย ตรงมา ประทัดไม่เอานะ เออบอกว่าประทัดไม่เอาไงมึงตอนหยกมึงไม่ยอมให้ไงไอ้วัว อ่ะโอเคนะครับทุนห้าร้อยจบประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคมากแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูยอดรวมกันก่อนนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ อ่า สามพันแปดร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับเทคนิคนี้ผมคิดว่ามันน่าจะได้ผลนะสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนเอาเบงอีกแล้วเบงอีกแล้ว อื้อหือเบงอาพ่องไม่เข้า นะครับโอเคครับก็วันนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับใครที่อยากจะเข้ากลุ่ม Lucky Time อย่าลืมนะครับไปดูได้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับที่ผมปักหมุดไว้นะ อ่ะ สำหรับ Lucky Time รอบนี้รอบเที่ยงขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เพื่อนๆครับไปเลยครับสวัสดีครับ